คือเลิศมากเอาจริงๆวาสนาคนเราไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวไปถามมามาดีกว่าว่าคิดเห็นยังไงกันบ้างกับไอ้พวกนี้มารู้จักโรนัลโดไหมที่เป็นนักบอลน่ะ
อ๋อ
เมื่อวันที่สิบเอ็ดแฟนเขาเพิ่งลงโพสต์นี้เหมือนเขาจะแต่งงานกันมามาคิดว่าแหวนวงเนี้ยน้ำหนักกี่กะรัตแล้วก็มูลค่าเท่าไหร่ในความคิดมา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 เดาก่อนว่ากี่กะรัต
น่าจะใกล้สามสิบนะมาดูอ่ะ
สามสิบใช่ไหม
สามสิบ
ไกลมาเขาบอกประมาณสามสิบห้ากะรัตแล้วเม็ดข้างๆมันจะมีสองอันเป็นรูปโอเวอร์เหมือนกันเขาบอกว่าน่าจะประมาณหนึ่งกะรัต
อืม ข้างๆมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าหนึ่งเม็ดกลางมันบังแล้วไง
แต่คือใหญ่มากใส่ทีนึงเกือบครึ่งนิ้วอะ
ก็ดูจากนิ้วใหญ่มากแล้วเม็ดนี้ขาวขาวเลยแหละ
อืม น่าจะประมาณอยู่ในช่วง ดี อี เอฟ ป่ะประมาณนั้นไหม
ได้นะเพราะว่าจริงๆปกติแฟนซีเนี่ยมันจะขาวอยู่แล้วอะ
คือแฟนซีถ้าติดเหลืองมันจะเห็นชัดใช่ไหม
ใช่เห็นชัดแต่อันนี้คือมันเห็นแล้วมันขาวขนาดถ่ายรูปมาเนี่ยเขายังขาวเลยอะผ้าขาวยิ่งขาวเข้าไปใหญ่ก็ยังเห็นชัดอะ
ยังขาว อืม
ด้วยสีมันใกล้เคียงขาวต้องขาวอะคิดว่าเก้าแปดมามาแน่นอน
มามาว่าราคาคร่าวๆเท่าไหร่
ราคาพวกนี้ไม่มีอะคือมันเป็นไซส์ใหญ่มันมันหายากราคาเนี่ย
หายาก อืม
ต้องดูว่าเขาเปิดมาเท่าไหร่แต่ถ้า
เห็นตามข่าวเขาบอกว่าประมาณ สามถึงห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ก็ร้อยกว่าล้านร้อยหกสิบกว่าล้าน
ใช่ร้อยหกสิบกว่าล้านมามาว่าเกินจริงไหม
อื ม ไม่ไม่เกินเป็นไปได้
เป็นไปได้แล้วก็จริงๆน่าจะแพงกว่านี้ด้วยไหมเพราะมันเป็นแรปะมันหายากอะ
มันหายากคือเอาง่ายๆอ่ะคือคือพวกเนี้ยราคามันมันสามารถเรียกได้เพราะว่ามันไม่ได้มีบ่อยๆ
เม็ดอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
ใช่
เลิศวาสนาก็คือ
ปัง
แต่คู่นี้คือเหมือนเขาไม่ได้แต่งกันนะเขาอยู่กันมาสักพักแล้วมีลูกด้วยกันแต่ว่าไม่ได้แต่งกันเพิ่งมาเนี่ยโพสต์มาคืนเนี่ย
อ๋อโอเค อย่างน้อยๆไม่นี้รู้สึกว่าดูแล้วเป็นเป้าหมาย
เป็นเป้าหมายเนาะเป็นกำลังใจสำหรับทุกๆคน
สำหรับ สำหรับทุกคน
ระหว่างทางก็คือถ้าอยากได้โอเวอร์สามารถทักมาได้เนาะมา
ค่ะทักได้นะคะ
ไหนกันบ้างคะคิดว่าสมศักดิ์ศรีคุณโรนัลโดกับคุณจอร์จีน่าไหมคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะ